ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ กับการโปรโมทช่องอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาโปรโมทช่องของ Y MORGAN O นะครับ อ้าวถามว่าช่องใครครับ อ๋อก็ช่องพี่แกนั่นแหละที่ทำแบบแนวชีวิตจริงนะครับ ติดตามพี่แกอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือแกจะทำชีวิตจริงแล้วแจกมอดอะไร ไม่ใช่มอดดิแจกสกินนะครับ นี่ครับผม ทำแบบเป็นแนวชีวิตจริงเลยนะ ทำมาหลายเรื่องแล้วนะ ไปดูเก่าสุดเลย โอ้โห1 ปีที่ผ่านมาครับผม ไปยอดนิยมไป นี่ยอดนิยม 4,000 2,000 นะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ผมยังสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ นี่เพิ่งเปิดช่องมาตั้ง 2018 นะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ จะทำเป็น จิตใจเลยก็ได้ก็คือไอเนี่ยเล่นแบบชีวิตจริงประมาณนั้นครับ เดี๋ยวไม่รู้นะเขาจะลงตอนไหนนะเดี๋ยวผมรอดูละกันนะครับ โอเคเลยนะ ขอดูหน่อยไม่มีการตอบ Q&A นะครับ มีการรีวิว นะครับผม เนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เลี้ยวข้ามแดนอย่างนี้นะครับ คาปักกิ้ง GTA ในมือถือ ก็ จะมีแค่นี้นะครับสำหรับช่องเขานะ ก็โอเคนะก็ต้องขอปิดคลิปด้วยตรงนี้เลยนะใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคไปละ